สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะสอนวิธีการลง Windows นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Asus นะครับ ตัวเก่านะครับ Asus เอ ห้าห้าศูนย์ เจ นะครับ แต่ ซี พี ยู นี่ยังแรงอยู่นะครับ เป็น ไอ เจ็ด สี่เจ็ดสองศูนย์ เอช คิว นะครับ เป็น สี่ core แปด thread นะครับ ที่แหมยังเป็นตำนานอยู่นะ ยังแรงนะครับ นี่ครับ ไอ เจ็ด สี่เจ็ดสองศูนย์ เอช คิว นะครับ โดยที่เราใช้ Windows Flash Drive นะ นี่ เราเอา Windows อยู่ใน Flash Drive แล้ว ถ้าใครไม่ทำไม่เป็นเนี่ย ก็ไป search ในช่องก็ได้นะครับ วิธีทำให้ Windows เป็นอ่าอยู่ใน Flash Drive นะครับ Boot Flash Drive ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าตัว Asus เนี่ย เราก็กด BIOS เลยครับ เอฟ สอง Delete อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ให้เราไปที่คำว่า boot ครับ พอไปที่คำว่า boot แล้วเนี่ย มันจะขึ้น ยู อี เอฟ ไอ นะ เราก็ต้องทำแบบ ยู อี เอฟ ไอ ไว้ เราก็เอาเลือกที่ boot ยู อี เอฟ ไอ เนี่ย ที่เป็น Kingston ตรงนี้ครับ เนี่ย ที่เป็น Kingston อยู่ตรงนี้ให้เป็น boot อันแรกนะ ที่จริง boot อันที่สามก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ก็เลือกให้ boot อันแรกก็ได้ นี่ฮะ ยู อี เอฟ ไอ Kingston นะ ก็คือชื่อ Flash Drive นะครับ เอาไว้อันแรก อ่ะ คราวนี้เวลารันเนี่ย มันก็จะ boot flash drive อันแรกเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เรากด เอฟ สิบ ครับ แล้ว Enter นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ boot นะครับ อ่า boot ที่ flash drive พอเข้า boot ที่ flash drive แล้วนะครับ อืม อ่า ให้เราเลือกไปที่คำว่าถัดไป กดติดตั้งเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ก็รอสักครู่นะ ไม่นานแป๊บเดียว ปรับแสงลงมานิดนึง เสร็จแล้วตัวนี้ให้เราเลือกฉันไม่มีหมายเลขผลิตภัณฑ์ ตรงนี้เลือกเป็นโปร เลือกเป็นโปรเลยก็ได้ กดถัดไป เสร็จแล้วเลือกฉันยอมรับนะครับ แล้วก็กดถัดไป กดติดตั้งเฉพาะครับ ข้างล่าง เขียนใช่ไหมครับ ปรับแสงให้นิดนึง โอเค กดอันล่าง เสร็จแล้วเราก็ format นะครับ format ผมจะ format หมดเลยทั้งไดรฟ์นะ เราก็จะทำการลบ partition นะ เพื่อแบ่งใหม่ แต่ถ้าใครไม่ต้องการลบก็ format อย่างเดียวนะครับ ถ้าลบแล้วข้อมูลหายหมดเลยนะ เตือนไว้ก่อน โอเค อันนี้มันฮาร์ดดิสก์ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกเองนะ ก็กดสร้างนะครับ แล้วก็ใส่หลักไปครับ ถ้าเราให้การไดซีมีทั้งหมด หนึ่งร้อยจิก อ่ะ แปดสิบ พอ ให้ไดซีมี แปดสิบ จิกก็ใส่ไป แปดหมื่น หน่วย มันเบลอไม่โฟกัส โอเค ก็ลบไปนะครับ หน่วย สิบ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แล้วกดคำว่านำไปใช้ แล้วกดตกลงนะครับ ที่เหลือนะครับ นี่ครับ partition สาม เนี่ยก็คือ เจ็ดสิบแปด จิกนะ ที่เราแบ่งเมื่อกี้นะครับ แปดสิบ จิก ที่เหลืออีก สามสิบสามจุดเจ็ด จิกเนี่ยก็คือได้ดีนะ คราวนี้เราก็กดไปที่ เจ็ดสิบแปด จิกเลย แล้วกดคำว่าถัดไป แล้วก็ลง Windows เสร็จนะครับ รอลงให้ Windows ให้มันเสร็จ แค่นี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ ในการลง Windows นะครับ ง่ายมาก ไม่ต้องไปที่ร้านนะครับ